สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ จารย์ซู ละกินหรือละคุย มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้กับย่างปีกเป็ด แกงหน่อไม้ เสิร์ฟปลาหมึก เสิร์ฟฮอดหอย หอยแมงภู่ มันมีตายตัวเนาะ เพื่อจะเสิร์ฟเพื่อก็เสิร์ฟไป นี่มีแกงหน่อไม้ มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ มีแมงสะดิ้ง จะได้จิโลจิโป้มอยู่มันหัด โอ้ มีได้ หามีได้ มีเสิร์ฟมะอึ เสิร์ฟผักเน่า นี่แหละครับ โอ้ กลิ่นหอมขนาด ลองมันก่อนนะ เป็นไงเลย อีกสอง ครับ ครับ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน รายการของเราเลย ลองปลาหมึกมึงดู ดูด้วยครับ แกงหน่อไม้ ยายเพิ่นเอามาฝาก ก็เลย หน่อไม้สด จะก่ออยู่หลังเฮือน การปีเป็ดกะ เบิ่ง ข้าวก็ฮ้อนนะครับ เห็ดแมงภู่ เห็ดหูหนู หอยแมงภู่ ฮ้อนฮ้อน ข้าวฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน กินได้ฮ้อนฮ้อน เงินในกระเป๋าก็เยอะ ฮ้อนๆ คือกัน <laughs> ครับ แกงหน่อไม้มันต้องกินหลายๆ คนเนาะ ยามกลางคืนมันแซ่บนะ มันเพื่อกัน คือผักขะแยงพร้อมเลย หอมผักขะแยงนาขนาด คือผักเน่า ผักขะแยงนา งั้นก็ขออนุญาตเลยเด้อ สวัสดีครับ